ขณะนี้คลิปก็จบลงแล้วครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องแซกชาร์กนะครับแล้วก็เครดิตภาพอยู่ท้ายคลิปนะครับ